สบายดีพี่น้อง มาฮอดนะพี่น้อง บาดนี้ ควันถังมันจะตุ้ยคือเก่า มาฮอดแล้วพี่น้อง ลองแล้วพี่น้อง นี่แหละรถที่ซุมเฮารอคอยกันมาหลายมื้อหลายเว็นพี่น้องเอ้ย ป้าก็ฮ้องพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณป้ายูกิหลายๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเป็นคนซื้อให้พี่น้อง เพิ่นเป็นคนซื้อให้ ป้าน้องยูกินะ ตอนนี้กำลังลองเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตื่นเต้น อ่ะ ยืนดูพ่อ ยืนเฮียงบักสมดู ยืนเฮียงดูฮะเจียน ยืน ยืน เออ เออ โอ้ คือ อันนี้อาจสิเป็น MU57 พี่น้อง ถ้าเป็นบักนั่นสิเป็นอัน MU62 พี่น้อง ของเฮาน่ะเจ้า MU57 นี้ เป็นหยัง บ่ เอาคันไหน อันนี้คือต้นหางพี่น้องเอ้ย โอ้ เนี่ยกะ มาได้ไหน จักแล้ว ลูกกะหมุนว่าซั่น เป็นจั่งใด เอาคันผู้ หวยเฮ้ย เจ้าลืมขอบคุณอันเอื้อยเจ้าติ
ขอบคุณเด้อพี่ ขอบคุณหลายๆ พี่ โอ้ย ดีใจแฮงพี่เอ้ย จะได้ขอบคุณ ขอบ <laughs> ย่าน
บ่ทัน จนบ่ถือ ย่านบ่ทัน ย่านเขาปิดก่อนเนาะ
โอ้ย
มาคันนั้นเขาพันเอาแล้วเนาะ
คันนั้นเขาจะจอง
เอา มันคือบ่คือกันซั่นน่ะ คือกันบ่ ราคาเต็มพี่น้องเอ้ย ราคาเต็มน่ะ 950,000 พี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้ถอกเบิดพี่น้อง เฮาถอกก่อน 50% พี่น้อง
เด้อพี่ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย
ป้ายูกิเพิ่นถอกให้ก่อน 50% สรุปแล้วกะส่ำเพิ่นซื้อให้หั้นแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นซื้อให้ ซื้อให้เฮา อยากให้เฮาน่ะมีมือมีตีนลงไปเฮ็ดเวียก ไถฮั้วไถสวนทางบ้านพ่อแม่สาวซุยพู้นแหละพี่น้อง พอได้มีอยู่มีกินเพิ่นว่า พอได้ช่วยเหลือครอบครัวอีก เพิ่นซื้อให้หั้นนะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ชิ้นใหญ่ปานนี้พี่น้องเอ้ย ดีใจขนาดพี่น้อง ดีใจสุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นซัพพอร์ตมาโดยตลอด ทั้งเรื่องความอยู่ความกิน ข้าวน้ำซ้ำปลา อาหารการกินพี่น้อง เครื่องใช้ในครอบครัวเฮือนซาน มีแต่เพิ่นคอยซัพพอร์ต ยาย Nging เอ้ย ดีใจอยู่บ่ ลูกสาวจะจัดให้ ดีใจอยู่บ่ ลูกสาวจัดให้นั่น
ดีใจหลายลูกเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อลูกเด้อ ให้บุญค้ำนำชูอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อลูก ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า เงินไหลนองทองไหลเข้านะ มีแต่ผู้นิยมชมเชยเด้อ ทางการทางงานก็ได้
สาธุ ค่ะ แม่น แต่ว่าเขาเจ้าเอาแล้วคันนี้ โดยอ้ายว่าแนวใด
ไอ้พวก 62 มัน
เอามาดำนาเนาะ เมียดำ อันนั้นรถเนี่ยก็
62 ตัวนั้น อันนั้น M62 ราคามันก็สิกว่าตัวนี้ ราคาตัวนั้นย่านล้าน ล้านเอ็ด ล้านสองนี่แหละมั้ง โห M62 มันก็แพงกว่าแล้ว มันตัน มันโตตันกว่า หมอนี่สิได้ช่วงหัวกว่า ดีใจอยู่บ่พ่อใหญ่พามเอ้ย ดีใจแล้วบาดนี้ว่าซั่น เขาเจ้ากำลังกรอกเอกสาร ราคาเต็มอยู่ที่ 950,000 พี่น้อง ถอกก่อน 50% ต้นหางสดๆ โลดแน่นี่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็เจอกันพี่น้อง
ດີແຕ່ວ່າບັກອັນແຫຼມັນຂັບເປັນເນາະ ມັນກະບໍ່ຍາກ.
ມັນເຄີຍໄປຮັບຈ້າງເຂົາ. ຮະ?
ຈ້າງເຂົາລູກເປັນ.
ເຂົາເປັນເລີຍ ເຂົາເຄີຍໄປຮັບຈ້າງ.
ຂັບເປັນເລີຍ ເພາະວ່າທາງໃຕ້ມັນມີແຕ່ສວນມັນເດ້.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍຊິເອົາລົດ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໄປຈອດປະດັບບາລະມີຢູ່ເຮືອນยายเงิงຊື່ໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ແລ້ວ ພຸ້ນແລ້ວ ພຸ້ນ ຊິເອົາລົງເມືອງປະທຸມພອນພຸ້ນ.
ປາກເຊພຸ້ນແຫຼະ.
ໃຕ້ປາກເຊລົງພຸ້ນ ແຂວງຈຳປາສັກກໍໄດ້ນີ້ໂລດ.
ນັ້ນແຫຼະ ບາດນີ້ກໍສົ່ງງວດໄດ້ໄປຊື້.
ສົ່ງງວດບໍ່? 6 ເດືອນສົ່ງເທື່ອ 6 ເດືອນສົ່ງເທື່ອ.
ເອີ ສົ່ງງວດ 6 ເດືອນສົ່ງເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ເລີ່ມແລ້ວ.
ຫຼັງຈາກອັນຮັບລົດນີ້ໄປ ຈາກທີ່ເຂົາເຄີຍທຳງານມື້ລະ 24 ຊົ່ວໂມງແມ່ນບໍ່ ເຂົາກໍຊິທຳງານຢູ່ 28 ຊົ່ວໂມງ ເພາະວ່າເຂົາເປັນ
ໃຫ້ເຂົາຕາຍທັງຢືນບໍ?
28 ຊົ່ວໂມງບໍ?
ບໍ່ ນີ້ແຕ່ວ່າມັນມີງານຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຄວາມໝາຍຢູ່ທີ່ງານພຸ້ນແຫຼະ.
28 ຊົ່ວໂມງ.
ເລື່ອງຂາດກັນນີ້.
ວ້າຍ ບັກບິກເບິ່ມແລ້ວມັນກໍຊິໄປສູ້ບັກນີ້ໄດ້ບໍ່ ລ້ານກວ່າ. ຊື້ໄປກະໄປເຮັດການເຮັດງານຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປອັນ
ເບິ່ງສວນມັນ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍມີໂລດ.
ນີ້ກໍຍັງຊິບໍ່ທັນໄດ້ລົດພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນແຫຼະ ເພິ່ນໃຫ້ມາເລືອກຄັນມ້ຽນ ມື້ອື່ນແຫຼະເພິ່ນຊິແກ່ສົ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບໍລິສັດເພິ່ນນະຊິສົ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ແບບເຂົາເຈົ້າຮັບສົ່ງຟຣີທົ່ວປະເທດຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ຊິເອົາເລີຍລົງໄປອັນປາກເຊເລີຍພີ່ນ້ອງ ລົດນະຊິບໍ່ໄດ້ເມືອຈອດຢູ່ເຮືອນແມ່ຍາຍເງິງພີ່ນ້ອງ ເລີຍລົງໄປທຳງານຢູ່ພຸ້ນເລີຍ ເວົ້າງ່າຍໆກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາເຈົ້າຊິໄປສົ່ງບໍ່ຄະ? ແລ້ວ ແລ້ວກະມື້ອື່ນຈະລົງໄປພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີໃຈອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີໃຈສຸດໆເລີຍ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ເດີ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວນ້ອງນຸ່ງ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ໃຄແຕ່ມັນກິນນ້ຳມັນກາຊວນ.
ເອີ ກາຊວນ.
ຖ້າມັນກິນແອັດຊັງເດ້.
ມັນ ບອກວ່າ 32 ຊົ່ວໂມງທຳງານມື້ໜຶ່ງ.
ໃນໃສລະ ລາວໄປເບິ່ງໃນເງົາແວ່ນນະ ໃນເງົາແວ່ນນະມັນ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າສະແກນແມ່. ດີໃຈແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຕື້ນຕັນຫົວໃຈ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ມາອອກລົດໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິອອກລົດໄປໄຖຄັນນາຫຼິ້ນ. ຄັນໄຖນາເດ້. ໄປໄຖຫຼິ້ນຊື່ໆ. ລວຍອະ.
ເວົ້າແລ້ວກໍໄປຢູ່ວ່າໄດ້ຊະພີ່ນ້ອງ. ຖອກບໍ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວພີ່ນ້ອງຊິຖາມວ່າຖອກຈັ່ງໃດ 6 ເດືອນຖອກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. 6 ເດືອນຖອກເທື່ອພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າສ່ວນດອກເບ້ຍເພິ່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງຖອກທຸກເດືອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າງວດໃຫຍ່ນະ 6 ເດືອນຖອກເທື່ອ 6 ເດືອນຖອກເທື່ອ ໄລຍະຜ່ອນ 2 ປີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ <laughs> ເພິ່ນໃຫ້ລູກຊາຍແລ້ວນະ ຕາສັ່ງຕົວນະ ເຊັນບໍ່? ຮະ?
ກິລາບໍ່?
ຕອນນີ້ກຳລັງລໍເພິ່ນເຊັນເອກະສານຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຊັນເອກະສານໄວ້. ໝໍມີບ່ອນໃຫ້ໃສ່ຕຸກນ້ຳນຳໄດ໋ນະ ທາງຫຼັງນະ ເຫັນບໍ່? ບໍ່ແລະ ແລະ ເຫັນບໍ່ ບ່ອນໃສ່ຕຸກນ້ຳກໍມີໄດ໋ຫະ.
ຕີນນ່ະສ່ຳກັນບໍ່ ຕີນນູນສ່ຳກັນແຫຼະເນາະ ກັບຄັນເທິງສ່ຳກັນເບິດແຫຼະເນາະ. ຫອຍ ຕີນໂຕນັ້ນຄືນູນໃຫຍ່ກວ່າຊັ້ນ ສ່ຳກັນບໍ່?
ເບິ່ງຈັ່ງໃດຄືໂຕນີ້ໃຫຍ່ ຄີງໂຕນີ້ໃຫຍ່ກວ່າໂຕນັ້ນ.
ຫອຍ ມັນກໍໃຫຍ່ ລຸ້ນໃຫຍ່ສຸດ.
ຕີນໜ້ານີ້ໃຫຍ່ກວ່າ ຕີນໃຫຍ່ກວ່າ
ຕີນໃຫຍ່ກວ່າເນາະ.
ໃຫຍ່ກວ່າ ໃຫຍ່ກວ່າໝໍນັ້ນ.
ໂຕນີ້ນະສ່ຳກັນ.
ຕີນຫຼັງສ່ຳກັນນີ້.
ເອີ ຕີນໃຫຍ່ ຕີນໜ້າໝໍໃຫຍ່ກວ່າຢູ່ແລ້ວ ຄັນນີ້ນະ ໃຫຍ່ກວ່າໂຕນັ້ນ ໃຫຍ່ກວ່າ 62.
ໂອ້ ກຽມກວ່າເນາະ.
ກຳລັງພາກັນນັ່ງລໍພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ยายเงิงຂຶ້ນນັ່ງພີ່ນ້ອງ ນັ່ງເຈີມລົດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າມື້ອື່ນນະ ยายเงิงລາວຊິບໍ່ໄດ້ຮັບພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິເລີຍໄປສົ່ງພຸ້ນ ເຂົາແມ່ທິບພຸ້ນແຫຼະຊິໄດ້ຮັບຢູ່ບ້ານພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າກໍເວົ້າໃນປາກເຈົ້າແຫຼະແມ່.
ມຶງຕ້ອງບອກລາວເຈີມຄືອີຫຍັງ ລາວບໍ່ໄດ້ຮູ້ໄວ້ຫັ້ນນະ.
ລາວກໍບໍ່ຈັກເຈີມ.
ກະຊິບໍ່ໄດ້ແວ່ເຮືອນແວ່ຊານ ຊິເອົາໄປໄຖໄຮ່ໄຖສວນ ກະໃຫ້ໃສ່ຄວາມພັດທະນາເດີ ນາຍນ້ອງ ຄ້ຳໃຫ້ຄູນເດີ ປັບຊຸ່ມເຢັນ ຄ້ຳຄູນແຫຼະ ໝັ້ນໜຽວແຫຼະ ຫາເງິນຫາຄຳກະໃຫ້ໄດ້ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ. ມາຮັບ ມາຮັບເອົາ ບາດນີ້ພຸ້ນແຫຼະ ລົງຢູ່ເມືອງປະທຸມພອນພຸ້ນໄດ໋ ບາດນີ້ໄປເຮັດໄຮ່ເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນກະໃຫ້ເຂົານິຍົມຊົມເຊີຍແຫຼະ.
ທາງມັນຕ່າງຫາກ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໄປກັບບ້ານ ສະບາຍດີ.
ນ້ຳມັນໃສ່ເທິງບໍ່ຕອນນັ້ນນະ?
ເອີ ຕົວນີ້ໃສ່.